กลับเข้าสู่ช่วงรับเชิญยามเช้าในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่านี่เป็นพิธีกรคนใหม่หรือเปล่านะครับของรายการของเรา แต่รู้ว่านี่ที่นั่งอยู่เนี่ยคือน้องอาทิตย์ทองอิน น้องเป็นเยาวชนที่มีความสามารถล่าสุดนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา 20 มีนานะครับน้องได้ไปออกรายการคุณพระช่วย
ครับ
แล้วก็ได้เป็นแชมป์แหล่1สมัยและ1 สัปดาห์
ครับ
วันนี้เนี่ยรีบชิงตัวมาก่อนเลยนะครับ ต้องถามก่อนเลยว่าแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมเป็นใครมาจากไหนครับ
ครับ ครับสวัสดีครับชื่อปืนครับ
อืม
อาทิตย์ทองอินครับ
ครับ
ตอนนี้ศึกษาอยู่สาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ
อืม
ครับ
ขอเรียกว่าน้องปืนแล้วกันนะครับน้องปืนเรียนปีที่
ครับผม ปี3ครับ
ปี 3 แล้วใกล้จบแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะมารายการคุณพระช่วยแน่นอนว่าคนมีความสามารถแบบนี้เนี่ยรายการนี้ไม่ใช่เวทีแรกแน่นอนเล่าตั้งแต่มัธยมเลยดีกว่าว่าเราเป็นเด็กกิจกรรมแล้วก็เรียนด้วยใช่ไหม
ครับ
เป็นคนจังหวัด
เป็นคนสุโขทัยครับสุโขทัยนะครับใกล้
สุโขทัย อา <chuckles> มีสำเนียงของตัวเองเนาะ
ครับใกล้เคียงกับพิโลกเรานี่เองนะฮะ
อืม ครับ ตอนมปลายทำกิจกรรมอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าสู่มราชภัฏ
ครับ ก็ ตั้งแต่เด็กเลยนะครับตั้งแต่มัธยมก็คือเป็นนักดนตรีไทยก่อนตอนแรกเป็นนักดนตรีไทยนะครับก็เคย
อ๋อ ครับ
ประกวดพวกศิลปหัตถกรรมพวกนี้นะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยร้องเพลงไทยเดิมครับ
อืม ครับ
นะเป็นนักร้องไทยเดิมแล้วก็เล่นดนตรีด้วยตอนนั้นเล่นซออู้กับซอด้วง
อื้อฮือ
นะครับแล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นก็นอกจากร้องเพลงเดิมแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งด้วยนะครับก็ประกวดตามงานวัดอะไรต่างๆทั่วไป
เออ อันนี้คือด้านศิลปะเต็มที่แล้วด้านกีฬาเหมือนคนอื่นเนี่ยมีไหม
ครับ ก็เคยแข่งขันนะครับพวกกีฬา กีฬาอปทนะเคยได้เหรียญทองแดงของภาคเหนือนะฮะ
เออ ฟุตบอลบาสเกตหรือวอลเลย์บอล
เป็นวอลเลย์บอลชายหาดครับตอนนั้นเล่นวอลเลย์บอลชายหาดอยู่ที่
อ๋อ
สุโขทัยนะครับ
อันนี้แค่ช่วงมปลายนะคุณผู้ชมโปรไฟล์เป๊ะมากมาสู่ช่วงมหาลัยกันบ้าง
ครับ <chuckles> ครับ
กิจกรรมที่ทำในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ เรียกได้ว่าก็หลากหลายนะฮะ
อืม
ตั้งแต่ เข้ามาตอนแรกเนี่ยก็คือ ตอนนั้นในช่วงนั้นเนี่ยประกวดดาวเดือนก่อนเลย
อ๋อ
เข้ามาก็ประกวดเดือน
อืม
นะครับว่าเพราะว่า ไม่ได้หล่อครับแต่ผู้ชายน้อย <chuckles> แต่ว่า
อ๋อ <laughs> คือทั่วไปเนี่ยคณะมนุษยศาสตร์แล้วก็สังคมศาสตร์เนี่ยผู้ชายจะน้อยกว่าผู้หญิง
ครับ ครับ ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงนะฮะ
มันเป็นโอกาสของเราด้วยแหละเนาะ
ก็เป็นโอกาสของเราเลยนะฮะที่
อืม
ก็เรียกได้ว่า ก็เลยมีโอกาสขึ้นไปยืนบนเวทีประกวดดาวเดือนก็ตอนนั้นก็ได้ที่2
อื้อฮือ
นะฮะได้รองเดือนของคณะนะครับ
ครับ ได้เตรียมตัวอย่างไรบ้างพอรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องไปประกวดเป็นดาวของคณะเอ๊ยเป็นเดือนของคณะเราเนี่ย
ก็ซ้อมอะเพราะว่าความสามารถพิเศษมันต้องแสดงด้วยนะครับตอนนั้น
เออช่วงนั้นจะโชว์อะไร
โชว์ร้องเพลงครับ
ครับ
ครับร้องเพลงแล้วก็เป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ที่2
โอ้โฮ
มา นะครับแล้วก็เป็นนักกีฬา ก็ยังเล่นกีฬาอยู่อะครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัย
ครับ โอ้โฮอย่างงี้เนี่ยทำกิจกรรมไปด้วยศิลปะไปด้วยกีฬาไปด้วยแล้วเวลาเรียนน่ะแบ่งยังไงอะให้มัน
ครับ
balance กันน่ะครับ
ก็ อยู่ที่ความรับผิดชอบเรามากกว่าครับเรื่องนี้นะครับ
อืมๆๆ
คือทำยังไงก็ได้ให้เวลาที่เรา จะทำกิจกรรมเนี่ยกับ
ครับ
การเรียนเนี่ยถ้ามันมีตรงกันนะครับอย่างน้อยอาจารย์ผู้สอนก็เข้าใจนะครับเข้าใจเราและเราก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะครับอย่างเช่นในคลาสไหนที่เราไม่ได้เรียนเนี่ย
อืม ครับ
อะฮะด้วยอาจารย์เนี่ยท่านก็เป็นคนที่เป็นอาจารย์ที่กันเองนะครับระยะห่างก็เราเหมือนอยู่กันแบบพ่อลูก
อืม อ
แม่กับลูกอะไรอย่างงี้มากกว่าถ้าเราตรงนี้เราไม่ได้มาเรียนเราก็จะไปถาม
ืม
นะครับว่าตรงนี้เรียนตรงนี้ตรงส่วนนี้เราไม่เข้าใจตรงนี้เป็นยังไง
อืม ครับ
ยังเป็นอย่างไรนะครับแล้วเวลาสอบเราก็จะทำได้
อืม
ครับ
คือว่าสนิทอาจารย์เหมือนเป็นหนึ่งในครอบครัว
ครับ
อืมแล้วก็ถามหน่อยเหอะปกติแล้วคนที่ทำกิจกรรมเยอะเนี่ยเกรดการเรียนก็จะปานกลางคือไม่มากไม่น้อยน้องปือล่ะเกรดเฉลี่ยได้เท่าไรครับล่าสุด
ครับ ก็
โอ้โฮ
3.40นะครับก็ยัง
เฉียดเกียรตินิยมแล้วนะ
อ๋อยังนะครับ
เออถือว่าเก่งจริงๆคุณผู้ชมครับเป็นเยาวชนที่มีความสามารถตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
ก่อนที่จะเก่งมาจนถึงทุกวันเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมไหมหรือว่าเราเนี่ยเก่งมาด้วยพรสวรรค์ตัวเอง
ครับก็ พ่อแม่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะไปประกวดเวทีไหนไปกิจกรรมไหนนะครับมีทั้งคุณพ่อคุณแม่ย่าอีกคนหนึ่งสำคัญนะครับยาย
อืม ครับ อืม
แล้วก็ปู่ย่าตายายทุกคนเนี่ยนะครับก็เวลามีประกวดไม่ว่าจะไปเป็นร้องเพลงไปแข่งกีฬาอะไรก็จะตามไปเชียร์อย่างเงี้ยครับ
อืมอันนี้เป็นภาพที่คุณผู้ชมชมอยู่ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
ให้วิเคราะห์คู่แข่งเขาเป็นไงบ้างครับในเทปที่ผ่านมาที่เราต้องไปแข่งกับเขาแข่งแหล่
อืม นับว่ายากนะครับ
ยากใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเราต้องมี เขาเรียกความหัวไวด้วย
อ๋อ
นะครับ ก็อันนี้เป็นเทปเก่านะครับนี่คือเทปใหม่นี่คือครอบครัวก็ไปเชียร์ด้วย
อืม นี่คือคุณพ่อคุณแม่
อันนี้เป็นคุณอาครับอาอยู่เพราะอาอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็นั่นเป็นพี่สาว
อ๋อคุณอา ครับ อืม
นะครับ
ตื่นเต้นไหมตอนที่เราจะถึงเวลาเราแล้วอะ
ตื่นเต้นครับนี่คือเป็นเทปที่2แล้วครับถ้าเทปแรกไปนี่คือไปแพ้ก่อน
อืม ไปแพ้ก่อน
เพราะว่าเรา
อืม
ครั้งแรกครับทุกอย่างมือสั่นมือไม้สั่นไปหมดร้องออกมาสั่นร้องผิดอีก
ครับ เออ
อย่างเงี้ยนะครับแต่ก็คือต้องประคองให้จบไปแล้วพอถึงตอนนั้นก็คือ แต่ด้วยความที่เรา ถ้าดูแล้วเราเป็นคนเราประหม่าก่อนด้วยประหม่าด้วยเราก็เลย
ประหม่าอืม
ยังไม่ได้นะครับแล้วก็เลย <chuckles> ได้ที่เราก็เลยแพ้มาก่อนนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ทีนี้ทางเคยพูดกับทางรายการว่าอยากจะลอง แก้ตัวใหม่
อ้าวเขาให้ได้ใช่ไหมโอ้ดีจัง
นะครับ ได้ครับทางพูดกับทางรายการว่าเอออยากลองแก้ตัวใหม่นะเพราะว่าวันนี้มันตื่นเต้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็สัก
ครับ อืม
ประมาณหลังจากนั้นก็เขาก็โทรมาใหม่นะครับทางรายการโทรมาว่า
อืม
มาประชันอีกรอบไหมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
พอจะว่างมาไหมอย่างงี้ก็
แต่คู่ประชันเนี่ยคู่เดิมกับครั้งที่แล้ว
ใช่ครับเป็นแชมป์คนเดิมนะครับคือคนนี้ก็คือเขาเป็นแชมป์อยู่ก่อน
อืม อืม
ครับก็เลยไป
อืมก่อนที่เราจะได้ออกทีวีเนี่ยกระบวนการ audition หรือการคัดเลือกเนี่ยมันเป็นไงบ้างสำหรับรายการคุณพระช่วยเพราะบางทีคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยเวลาดูทีวีเราจะไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยกว่าที่จะออกทีวีเนี่ยมันต้องผ่านหลายกระบวนการเนาะ
ครับ
อืม
ก็ก่อนจะไปใช่ไหมครับ
ครับ
คือทางรายการเนี่ยติดต่อมาทางอาจารย์นะครับเพราะว่าที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเคยจัดประกวดเพลงแหล่
อ๋อ ครับ
นะครับมหาวิทยาลัยที่สาขานะครับภาษาไทย
อืม
เคยจัดประกวดเพลงแหล่ก็ติดต่อมาทางอาจารย์
ครับ
อาจารย์สุชาดาเจียพงศ์ นะครับแล้วก็อาจารย์ธีรพัฒน์ภูลทองติดต่อมาทั้งสองท่านนี้นะครับแล้วก็
อืม
อาจารย์ก็ทาบทามให้เราไป
ครับ
นะครับเป็นคนผลักดันให้เราได้ไปรายการนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สองท่านนี้ด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับ
อืม ครับ อืม ก็1ความสามารถ2โอกาสที่น้องได้รับแล้วก็ความพร้อมถ้ามาทั้งทีแล้วเนี่ยจะไม่ได้ร้องแหล่ให้คุณผู้ชมแล้วกับสตังค์ฟังเนี่ยก็เหมือนมาไม่ถึง
ครับ
MSS นะครับ
ครับ
ถ้าจะให้ร้องช่วงเนี้ยเนี่ยพร้อมหรือเปล่า
ก็ได้ครับมา
อะ เดี๋ยวยกเวทีให้กับน้องในช่วงนี้เลยนะครับอะพร้อมเอาเลยครับ
<chuckles> ขอแลเป็นกลอน เอย ขอแลเป็นกลอนสุนทรสวัสดิ์ขอยก ประวัตินะของตัวผมนี้ชื่อนายอาทิตย์ ผมเป็นคนดีชื่อเล่นไม่โสภี เพราะผมชื่อปืนแม้ชื่อน่ากลัวแต่ตัวน่ารัก ลองมารู้จัก จะรักผมนี้จะรักสินไทยตลอดชีวีให้เรื่องทวี ตลอดกาล เอย
โอ้โฮ <laughs> ขนลุกคุณผู้ชมขนลุกมากนอกจากแหล่แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งขอได้ไหมร้องเพลงลูกทุ่งให้ฟังได้ไหมพอไหมวันเนี้ย
เอาเพลงลูกทุ่งฮะ
อะอีกหนึ่งซิงเกิลอะจัดไปครับเดี๋ยวมองกล้องนี้เลย
อ่า ให้ร้องเพลงลูกทุ่ง
ใช่ครับ
นะครับ
หนึ่งเพลงพอนะ
หนึ่งเพลงพอฮะครึ่งเพลงได้ไหมฮะ
<laughs> เอาได้ครับเอาท่อน Hook ก็ได้ครับ
ท่อนฮุกนะครับ รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจือยแจ้วแววยินมาแต่ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอมกลิ่น ดอกไม้ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี ครับ
โอ้โฮ
<coughs> เสียง
คืออันนี้คือเพิ่งตื่นด้วยเนาะ
ครับผม
เสียงก็เลยอาจจะมาไม่เต็มที่นะครับแต่คิดว่าถ้า
ครับ
พร้อมเนี่ยเป๊ะกว่านี้แน่นอน
อะฮะครับ
ครับ สุดท้ายนี้อยากจะถามน้องปืนว่าด้วยความที่เรามีความสามารถทั้งการเรียนกีฬาแล้วก็ทางด้านศิลปะ เคยคิดไหมว่าหลังจบเนี่ยจะไปด้านไหน
ก็อยากต่อปริญญาโทครับ
อ๋อ
แล้วก็อยากเป็นอาจารย์ ใน ด้านภาษาไทยนี่แหละครับ
อืม
นะครับชอบในด้านภาษาไทยวรรณคดีไทยคติชนวิทยา นะครับชอบด้านพวกนี้ก็คิดว่าน่าจะต่อปริญญาโทนะครับ
แล้วก็ไปเป็นอาจารย์เพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กรุ่นหลังเนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็เพื่อให้เด็ก ที่เราสอนเนี่ยรักในศิลปวัฒนธรรมไทยเหมือนเรา
อืม ครับ
นะครับ
โอ้โฮเป็นคนที่มีความคิดดีความสามารถดี เคยมีแมวมองไหมมาจีบไปประกวดรายการนู่นนั่นนี้เพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยมันมีการประกวดศิลปะร้องเพลงเยอะมากอะ
อืม ก็เคยมีครับแต่ว่า คือด้วยความที่บางครั้งเราก็คิดว่าเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยยังไม่ไป
อืม
ก็มีรายการนี้ที่ได้ไปครั้งแรกเนี่ยแหละครับเขาได้ออกรายการทีวี
ครับ
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าจะมีการแข่งขันอีก
ใช่ครับมีแข่งขันอีกครับ
ครับ วันที่เท่าไรครับเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ติดตามดู
ยังไม่ทราบวันที่เพราะว่ายังไม่ได้วันถ้าวันถ่ายทำยังไม่ทราบเลยครับ
อ๋อ คือต้องรอให้ทาง Workpoint ติดต่อมาอีกทีนะครับเอาล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวสตางค์แล้วก็คุณผู้ชมจะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องนะครับท้ายนี้อยากจะให้น้องปืนได้ฝากอะไรให้กับคนที่ชมอยู่เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอม
ครับ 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 ครับ
น้องๆหลายคนเรียนอย่างเดียวบางคนยังหาความสามารถตัวเองไม่เจออยากจะให้น้องคนไทยเรียนไปด้วยกิจกรรมไปด้วยทำความสามารถให้ประสบความสำเร็จฝากอะไรกับน้องๆครับ
ครับก็ คำว่าความสามารถเราเนี่ย
อืม
ก็อยู่ที่ใจเรานะครับเรารักสิ่งไหนนะครับเรารักอะไรเราก็ทำในสิ่งนั้นให้เต็มที่นะครับ เรา เรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วยนะครับบางคนเนี่ยเราเรียนอย่างเดียวนะครับแต่ว่า ก็ควรจะมีกิจกรรม นะครับมีกิจกรรมด้วยทำด้วยทำในสิ่งที่เรารักทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
บางคนอาจจะไม่ถึงขั้นชอบแบบเป็นงานการแสดงศิลปวัฒนธรรมจะชอบทำนู่นทำนี่ชอบปลูกต้นไม้ก็ได้ครับเดี๋ยว
อา
สักวันนะครับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นข้อดีเป็นสิ่งที่ดีของตัวเรานะครับแล้ว
ครับ อืม
ใน ส่วนนี้ก็อยากจะ ขอเชิญชวนนะครับเรียกว่าเชิญชวนขอ บอกกับ เด็ก
คุณผู้ชม
คุณผู้ชมนะขอบอกกับเด็ก
ครับ
เด็กไทยเด็กวัยรุ่นยุคใหม่นะครับว่า ศิลปวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยนะครับหลายแขนงหลายศาสตร์เลยไม่ว่าจะเป็น กลอนสดนะฮะเพลงพื้นบ้านนะครับลิเกลำตัดอะไรพวกนี้นะฮะมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะฮะแล้วมันอยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับก็อยากให้เราเนี่ยเยาวชนรุ่นหลังนะฮะ สนใจแล้วก็ใฝ่ใจที่จะอนุรักษ์แล้วก็ ให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยไปตลอดไปนะครับไม่มีวันหายไปนะครับ
อืม ใช่ครับ เป็นอีกหนึ่งเยาวชนที่อนุรักษ์แล้วก็สืบต่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับการเรียนทำให้คนมีงานทำกิจกรรมทำให้คนทำงานเป็นและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่น้องเนี่ยเขามีเป้าหมายที่จะกำหนดความสำเร็จในชีวิตอย่าให้ใครมากำหนดครับเราค้นหาตัวเองให้เจอแล้วมุ่งมั่นเดินไปให้ถึงครับวันนี้ขอขอบคุณน้องปืนมาก
ครับผมขอบคุณครับ
หวังว่าโอกาสหน้าจะได้ร่วมงานกันนะครับ
ครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการสองแควยามเช้าเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ